นี่คือวงโยธวาทิต ชนกัญญานุกูลนะครับ คนถือโตขึ้นสวยน่าดูเลยนะครับดู แล้วดูคนถือกระทาคนถือกระทาโอ้สง่าผ่าเผยมากเลยนะครับ เอาแล้วครับโยแล้วครับเอาไม่ใช่ ก็หันหลังมาดูว่าเอ้ย ก็หันหลังมาดูว่าเฮ้ยมึงตามกูมาหรือเปล่าอะไรวะท่านดู สวยนะครับสง่าผ่าเผยทีเดียวเลย ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ชอบดูตอนโยนนะครับตอนโยน โยนซะทิ้งสิครับไม่ยอมโยน เอาแล้วโยนแล้วนะครับโยนแล้วครับ อ้าวหลอกคนแก่ได้อย่างไร นึกว่าจะโยน โรงเรียนชนกยานุกูลนี้เคยได้รางวัลโลกเลยนะครับ รางวัลโยธวาทิตของโลกเลยทีเดียวนะครับท่านดู ผมชอบดูวงโยธวาทิตมากเลยทีเดียวเอาละครับคนถือไอ้ทอมโบนหรือเปล่าเดี๋ยวคนอ้วนๆสมสา สมกับเครื่องดนตรีเขาเลยนะครับตอนนี้ก็มาถึงอำเภอบางละมุงนะครับบางละมุงมีพัทยามีวัดวาที่สวยงามทีเดียว สีเขียวสดใสนะครับสวยทีเดียวเลยครับท่าน อำเภอบางละมุงนี่มีอะไรดีๆเยอะนะครับมี พัทยามี แหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อเสียงโด่งดัง คือพัทยาก็อยู่ในบางละมุงนะครับ ก็อยู่ในอำเภอบางละมุง มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับชายหาดงามตาพัทยาขึ้นชื่อเรื่องลือเกาะล้านตำนาน ทัพพระยาล้ำค่าวัดยานนะครับวัดยานสังวรถ้าท่านไม่เคยมาก็มาเที่ยวนะครับใหญ่ สวยงามมากนะครับนี่คือปราสาทสัจธรรม อันนี้ก็คน บายบายสวยมากเลยครับคนนี้สวยแล้วก็นี่คือปราสาทสัจธรรมนะครับ และนี่ก็เป็นผู้หญิงแท้ๆนะครับพอบอกบางบางละมุงผมก็คิดว่า จะมี สาวประเภทสองซึ่งไม่ไม่ใช่นะครับในนี้ แต่คนนี้อ๋อ ออกผอมไปนิดหนึ่ง ต้องกินอะไรอ้วนๆหน่อยแล้วนี่เทศบาลตำบลห้วยใหญ่ก็อยู่ในบางละมุงนะครับ นี่เทศบาลตำบลห้วยใหญ่ ตลาดจีนโบราณชากแง้วโอ้โห มีชื่อนะครับอันนี้ต้องไปเที่ยวนะครับใครไม่เคยไปไปซะนะครับ และนี่ก็สวยชุดสวย นี่ชุดคล้ายๆกวนอิมเลยนะครับท่านดู คนนี้ผู้ชายแน่ๆแล้ว อันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงแน่ๆรับรอง รับรองได้โอ้งามจริงๆเลยครับ สวยเหมือนผู้หญิงเลยแต่จริงๆผู้ชายแน่นอน เห็นไหมครับ แล้วดูนะครับ มีสิงโตมีอะไรโอ้จริงๆชลบุรีมีการแห่ที่ใหญ่โตมโหฬาร ถ้ามีศาลเจ้าที่ไหนเชิญพวกนี้ไปแห่ได้นะครับ อันนี้ผมพูดไว้ คือไม่รู้ก็รับแห่หรือเปล่า คนนี้สวยนะครับเด็กคนนี้น่ารักมากเลยท่านดู เห็นไหมครับสวย มากเลยทีเดียว เด็กแต่ละคนน่ารักนะครับ คนนั้นปากเหมือนขมุบขมิบอะไร ทำให้เราขำดูอีกคนนี้ ปากขมุบขมิบนะครับ ท่านดู ท่านดูคนนี้สิครับ แล้วดูเด็ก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 มันตีกลองเด็กตีกลอง เก่งมากเลยนะครับเด็กตีกลอง ท่านดูนะครับเด็กตัวติดเดียวตีกลองเก่งมากเลยนะครับท่านดู อ้าวมีอีกคนหนึ่งขึ้นมาแล้ว โอ้คนนี้ตีมันตีมัน จำได้เมื่อเช้ายังแก้ผ้าโดดน้ำอยู่เลยตอนนี้มาตีกลอง เห็นไหมครับตีเก่งมากเลยครับ อันนี้เขาเขียนว่าชุมชนจีนโบราณชากแง้วไปแล้ว และนี่คือนางงามสวยๆนะครับท่านดู โอ้สวยมากเลยดูสิ สวยจริงๆเลยครับน่าจะเป็นนางงามสงกรานต์ที่ไหนสักแห่ง นี่เป็นอาหมวยจีนนะครับแต่น่าจะพูดจีนไม่ได้ คนนี้โอ้โห วัยรุ่นแท้ๆเลยนะครับนี่ แต่ละคน มาแห่กันเสียสละเวลาอันมีค่ามาจากชากแง้วนะครับ อยู่ใกล้ๆวัดยานสังวรนะครับท่าน ถ้าเคยไม่เคยมาเที่ยวก็มาเที่ยวนะครับ ชุมชนโบราณ ท่านดูรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ทำเป็น หุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ เดี๋ยวก็จะแปลงเป็นหุ่นยนต์ฮอลลีวูด เอาแล้วนะครับมาถึงชุดสวยๆโอ้โห คนนี้สวยมาก ท่านดูคนนี้พุงเยอะนะครับท่านดู โอ้พุงใหญ่เป็นบ้าเลยพุงใหญ่น่าดูเลยครับคนนี้ คนนี้พุงใหญ่น่าดูไหมท่านดู วันนี้พุงใหญ่จะกินน้ำเก่งด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลยดู เต้นแล้วเต้นแล้วโอ้สุดยอดจริงๆเลยสุดยอดโอ้โหมุดไปเลย สุดยอดเลย วันนี้สร้างสีสันน่าดูเลยนะครับ วันนี้กินน้ำไม่ยอมหยุดเลยกินน้ำไม่ยอมหยุดแล้วมาดูคนนี้ สองคนนี้มั่ง แต่ละคนล้วนผอมๆกันเลย วันนี้สร้างสีสันมากเลยนะ เอาแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วเอ๊ะเต้นแล้วทำไมไม่ผอมวะ น่าจะเต้นมั่ง ข้างหลังน่าจะเต้นมากเออเต้นแล้วสวยนะครับ ดูแล้วน่าดูมากเลยนะครับดู น่ารักน่ารัก โอ้ยดูคนเต้นแล้วโอ้โห สนุกสนานทีเดียวเลยนะครับขบวนนี้ ไปแล้วนะครับไปแล้ว น่ารักครับแต่ละคนน่ารัก ไม่รู้มาจากไหนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่บางละมุงแล้วครับบางละมุง อ้าวเฮ้ยเสื้อทำไมสั้นติดเดียววะ เฮ้ยดูโอ้โหเฮ้ย โอ้โห หุ่น สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆเลยนะครับดู เฮ้ยแต่ละคนสวยนะ เท่าที่ผมดูวันนี้สวยๆทุกท่านเลยนะครับ คนนี้ก็น่ารักนะครับ หาดทรายน้ำทะเลใสปะการังสวยแร่ศักดิ์สิทธิ์อ่านไม่ทันครับ นี่คือบางละมุงอยู่นะครับตอนนี้ ผมถ่ายไปก็กวาดกลัวกับไอ้น้ำที่เขาสาดกันนะครับ เพราะผมอยู่ในถ้ำกลางที่ก็เล่นน้ำกัน สวยนะครับ อันนี้สวยทีเดียวเลย เอานี่เมื่อยซะแล้วไอ้นี่ได้เปรียบไป มีที่นอนอ้าวไม่นอนนี่หว่า ปะการังโอ้เอาแล้วทำไมต้องใส่รถมาวะ เมืองพัทยา ทีนี้ก็มาถึงอำเภอบ้านบึงแล้วนะครับบ้านบึงสะอาดสดชื่น คนนับหมื่นกินเจ สวยนะครับ โรงเจที่บ้านบึงมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงซึ่งมีความอร่อยมากแล้วก็เยอะแยะไปนะครับประเพณีวิ่งควายเซียนซือไทยศักดิ์สิทธิ์ลือทั่วทิศขนมจีน นี่นะครับบ้านบึง บ้านบึงนี่สุดยอดนะครับมีอะไรดังๆเยอะนะครับท่านดูสวยมากเลยครับ แต่ละคนโอ้โหปีเถาะสองห้าหกหก มือซ้ายถือพินมือขวาถือ กระบี่หรืออะไรเนี่ยนะครับ ปีนี้สงกรานต์นางสงกรานต์นะครับ ชื่อกิมิทาเทวีนะครับ อีกแล้วครับ คำขวัญบ้านบึงเมืองอาหารอร่อย โอ้มีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือข้าวปลาแห้ง ที่มีชื่อเสียงทีเดียวนะครับ นี่เขาจะเอาไปไหนไม่รู้เนี่ยขอผมสักอันกำลังหิวพอดีเลยนะครับ เป็นของกินนะครับแม่ถ้าเขาให้ผมสักอันก็ดีนะครับ ที่บ้านบึงมีอะไรดังๆหลายอย่างนะครับ ขนมจีนก็ดังครับ ขนมจีนในอะไรผมจำไม่ได้ในกิมซัวหรืออะไรผมขออภัยนะครับถ้าจำไม่ได้จริงๆนี่นะครับควายสองตัวอ๋อมีแข่งควายนะครับบ้านบึงโอ้พวกนี้ ชาวนาที่ไหนเดี๋ยวผมไปช่วยทำนานะครับ แต่งสวยๆอย่างนี้โอ้เดี๋ยวผมไปช่วยดีกว่า
รำวงพื้น
บ้านเพื่อสุขภาพอำเภอบ้านบึงนะครับท่านดู คนนี้เป็นคนนำนะครับสวยมากเลยดูสิครับสวยมากเลย คนนี้น่าน่ารักนะครับน่ารักทุกท่านเลย เดี๋ยวนี้นิยมกันนะครับ ออกกำลังกายคนนี้ไข้ผ่องศรีวรนุชเลยครับ ดูน่ารักทุกท่านเลยนะครับ แต่ละคนสวยๆ อายุถ้าจะน้อยๆนะครับไม่เยอะนะ เทศบาลตำบลบ้านบึงนะครับโอ้โหท่านดู ตอนนี้ก็มาถึงอำเภอสัตหีบแล้วนะครับโอ้คำขวัญชิดไปอ่านไม่ทันนะครับต้องต้องขออภัยนะครับ คำขวัญของเมืองสัตหีบ ผู้ชายอยู่ฝั่งนี้เสียโอ้ถ้าผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ก็ดีนะครับ อุ้ยคนนั้นเขาเหนื่อยแล้วซับไม่บอกผมซะหน่อย อำเภอสัตหีบนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ เกาะแสมสารแล้วก็อะไรถ้าท่านไม่เคยมาก็มานะครับมีที่พัก เยอะๆแยะๆไปหมดเลยนะครับท่านครับ แล้วก็ บางเสร่ก็อยู่ขึ้นกับสัตหีบผมไม่แน่ใจนะครับเป็น นักเต้นสมัยก่อนชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะครับสมัยก่อน คนนี้ยิ้มสวยมากเลยโอ้โหยังกับ นางงามจักรยานไอ้ขอไปครับจักรวาลนะครับ นี่ท่านดูชุดสวยๆทั้งนั้นนะครับโอ้โหพวกนี้ต้องมาไกลถึงสัตหีบแล้วต้องมาเสียเวลารอกัน ก็ทำเพื่อประเพณีนะครับดีมากเลยนะครับ ตอนนี้มาถึงอำเภอเกาะจันทร์นะครับ เกาะจันทร์ก็มีวิวที่สวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดเลยนะครับเกาะจันทร์มีวัดวารามที่สวยงามนะครับ นี่เห็นไหมครับท่านดูนาง สงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชื่อกิมิทาเทวีถือ พินนะครับถือพินไม่ใช่ถือซอถ้าซอผมต้องหลบไปก่อนนะครับถ้าเขาสีขึ้นมานะครับ แต่งชุดไทยสวยนะครับ สวยมากเลยนะครับท่านดูสิครับ ตอนนี้ผมมาถึงป้ายเขียนว่ารำวงมหาไทยเพื่อคนไทยนะครับ ซึ่งเพลงนี้ผมได้ยินบ่อยมากเป็นเพลงที่ทาง มหาไทยเขาทำขึ้นมาเพื่อให้คนได้ ข้าราชการร้องกันนะครับ วันก่อนก็ไปงานหนึ่งก็มีเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่ทางราชการทำขึ้นมานะครับ น่าจะถ้าเดาไม่ผิดก็ของกระทรวงมหาดไทยนะครับดูสิครับแต่ละคนก็รำด้วยความสวยงามเป็นการฝึกซ้อมอย่างดีนะครับ นี่คือประเพณีแม่สีผีกะ กะดังคืออะไรนะครับ เห็นไหมครับแต่ละคนแต่งตัวสวยๆ ช่างงดงามอะไรเช่นนี้แต่คนนี้หน้าตาหน้านิ่วเขาบอกว่าอยากจะถึงที่หมายเร็วๆ เมื่อยหน้าดูนะครับถ้าดูนะครับท่องเที่ยวเทศกาลกินปลาทุ่งรัชโลธรนะครับ น่าจะมี ประเพณีหรือว่ามีกิจกรรมในการท่องเที่ยว เขื่อนรัชโลธรก็เป็นเขื่อนที่สวยงามนะครับ ที่ น่าไปท่องเที่ยวเลยนะครับ เขาจะมีเทศกาลกินปลา เขื่อนรัชโลธรส้มตำปลาเผาปลาแดดเดียวลาบปลาแล้วดูข้างบนนี้ครับโอ้บายบายน่ารักนะครับแต่ละคน สวยนะครับสวยแต่งตัวสวยสวยหน้าสวยสวยอย่างนี้ รำวงงานประจำปีปิดทองพระพุทธ ให้อ่านไม่ทันนะครับอันนี้ก็ ทีมงานสาวน้อยนะครับพวกนี้ทีมงานสาวน้อย ทีมงานสาวน้อยนะครับโอ้โห มาถึงอำเภอบ่อทองนะครับเมืองเกษตรกรรมอ๋อรูปค้างคาวมาด้วยแสดงว่าค้างคาวเยอะนะครับดูแต่ละคน นวลนงน่ารักนะครับ ถ้ำขาวงดงามบ่อทองนี่มีถ้ำเยอะนะครับ มี วัดมีแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามทีเดียวน้ำตกเขาใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะครับ น้ำตกเขาใหญ่นี่มีชื่อเสียงนะครับท่านถ้าได้มาก็มาท่องเที่ยวกันได้นะครับน้ำตกเขาใหญ่นะครับ ผลไม้รสดีนะครับนี่คืออำเภอบ่อทอง ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่เรียกว่าขึ้นชื่อหลายแห่งเลยนะครับ เขาชะอางโอนอย่างนี้นะแล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างผมก็จำไม่ได้นะครับแต่รู้ว่าเยอะมากเลยนะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้นครของพญาแร่โอ้ดูคนนี้งามจริงๆเลย
จะถามไม่ทัน
ไอ้นี่ร้อนแต่ไม่เอามาพัดเนาะ ถ้าเป็นผมพัดไปแล้ว ถือเสียของนะครับแหมจริงๆเลยแล้วนี่ก็มาถึงดรัมเมเยอร์เด็กๆนะครับน่ารักทุกคน โอ้โหโยธวาทิตตีเป็นกองยาวได้ด้วยสุดยอดจริงๆ คนเป่าทรัมโบนหรือเปล่าเนี่ยส่วนใหญ่จะตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ ท่านสังเกตดู นี่ชุดแต่ละชุดสวยๆทั้งนั้นเลยครับท่านดูนะครับ ชุดก็สวยนะครับคนถือก็สวยอันนี้เอ้าไม่มีใครนั่ง ไปไหนวะ ผมว่าการแห่ ประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดชลบุรี ถือว่า ใหญ่โตมโหฬารยาวเหยียดเลยนะครับ ถ้าถ่ายเป็นคลิปต้องแบ่งเป็นหลายคลิปเลยนะครับเพราะว่ายาวมากๆเลย โอ้ยเห็นรถมาชักเมื่อยแล้วนะครับ นี่นะครับอำเภอบ่อทองผลไม้บ่อทองมีทุเรียนนะครับทุเรียน ให้เมื่อกี้ผมพูดถึงเขาช้างโอนผมจะไม่ได้ว่าเกาะจันหรือ หรืออะไรนะอันนี้คือพระเจ้าตากสินนะครับ
รถขบวนแห่สงกรานต์
ซึ่งท่านได้กอบกู้
รถขบวนแห่ของอำเภอบ่อทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประเทศไทยนะครับซึ่ง
ได้จำลองสถานที่สำคัญ
ท่านนี่สุดยอดจริงๆนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยว และสินค้า
กู้ชาติไทย
ผลไม้ขึ้นชื่อของชาวบ่อทอง ไว้ในรถขบวน
สวนแววอรุณเดี๋ยวมีเวลาต้องไปเที่ยวนะครับ
โดยทางอำเภอบ่อทอง
ศาลพญาแร่พญาเล่เอาไม่ใช่
ได้สรรสร้าง เนรมิตรูปแบบจำลอง
ไม่ใช่พระเจ้าตากสิน
ด้านหน้ารถเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของชาวบ่อทอง
แต่คล้ายกัน ร้านอาหารบ่อทองบุรีเมืองแห่งความอร่อยอันนี้ก็น่าเที่ยวนะครับ
โดยมีทุเรียนเป็นผลไม้ส่งออก
อันนี้เขียนว่าโรงเรียนเทศบาลศรีราชานะครับ ป้ายฝรั่งเขียนว่าบ้านศรีมหาราชาสคูล Marching Band Marching คือ การเดินขบวนใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแล้วมาดู คนที่ถือ คทานะครับสวยทีเดียวเลยนะครับท่านดู นี่คือดนตรีที่ การแห่ที่ ดีนะครับชอบมากเลย ดูคนนี้สูงสง่าราศีมากเลยครับท่านดู ทุกทีถือทอมบนตัวใหญ่แต่คนนี้ตัวไม่ใหญ่ฝั่งนู้นตัวใหญ่นะครับฝั่งนู้น อำเภอศรีราชาแล้วนะครับตอนนี้ศรีราชา สวยทีเดียวเลยนะครับท่านครับดูสิครับ คนถืองดงามยิ่งนักเลย นี่ต่อไปก็เป็นนางงามได้นะครับท่านดูสวยทีเดียวเลยเห็นไหมครับ และนี่อีกคนหนึ่งผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ละคนงามดีนี่คือข้าราชการนะครับ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเกาะลอยนะครับเมื่อกี้เห็นป้ายเขียนว่าเกาะลอยดูสิครับ ถืออะไรนะครับผมไม่รู้นะครับ ก็เรียกว่างดงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับท่านชมนะครับ สะพานเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนะครับดูสิครับโอ้โห เขานั่งทำอะไรเอ้ยทำอะไรวะ โอ้ยสงสัยจะ ไม่บอกดีกว่านะครับ ได้ยินแว่วๆว่าขบวนนี้เป็นขบวนสุดท้ายนะครับ ฉะนั้นเราต้องเก็บภาพสวยๆให้ท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้เหมือนก็จะไปลอยกระทงนะครับ มาผิดเวลาหรือเปล่าอันนี้ผมแซวเล่นนะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับโอ้โหคนนี้ น่ารักจริงๆเลยท่านดูสิครับโอ้โห ดูสิครับท่านดูโอ้โห งดงามอะไรปานนี้ แล้วดูนี่คือพระพุทธรูปนะครับ เราต้องกราบไหว้เอาไว้นะครับ พระพุทธสอนให้เราเป็นคนดี นี่ศรีราชานะครับขบวนยาวอยู่จนกระทั่งผมจำไม่ได้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ สองสองสี่แปดหกเริ่มเพาะปลูกสับปะรดศรีราชาต่อมาเกิดซอสรสชาติเรื่องลือชื่อ นำพาอำเภอศรีราชาชื่อเสียงโด่งดังอู้คุ้งสับปะรด ไม่กล้าถือไม่กล้าถือของจริงนะครับเพราะว่ามันหนัก โอ้โหน้ำพริกศรีราชาโอ้ขวดใหญ่จริงๆอันนี้กินได้ ทั้งครอบครัวเลยนะครับ กินเป็นครอบครัวเลยท่านดูสิครับแต่ละคนมีน้ำพริก ไม่เอาของจริงมาถือ เพราะมันหนักนะครับ ก่อเกิดท่าเรือพาณิชย์แหลมฉบังพศสองห้าสองศูนย์นะครับพศสองห้าศูนย์สี่ก่อตั้งโรงกลั่นน้ำมันไทย ศรีราชาโอ้คนนี้ผออ้วนเนาะไอ้ผอมเนาะ สงสัยว่ากินน้ำพริกศรีราชาเยอะไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับพศสองห้าสองหนึ่งกำเนิดสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ งามพิราชคู่อำเภอศรีราชา สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเห็นไหมครับ ผมก็เห็นไม่เคยปิดนี่นะก็เปิดอยู่ตลอด อตอนนี้มาดูอัตลักษณ์ท้องถิ่นวัฒนธรรมประเพณีของอำเภอศรีราชา ศรีราชานี่มีแหล่งท่องเที่ยว ค่อนข้างเยอะนะครับมีวัดวาอารามที่สวยงาม วัดแต่ละแห่งนั้นสวยงามจริงๆนะครับท่านไปเที่ยวแล้วจะรู้ว่า สุดยอดนะครับอำเภอศรีราชาของชลบุรีนี่นะครับ ท่านดูสิครับมีสิงโตมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย และนี่คือยมพบาลนะครับ เทศบาลตำบลบางพระซึ่งผมวันไหนจะไปถ่ายทำยมพบาลนะครับ เพื่อให้ ทุกท่านได้รู้จักกับยมพบาลไว้บ้างนะครับ เพื่อมีอะไรคุยกันได้นะครับ เรามีอะไรเราก็ไปฝากเนื้อฝากตัวเขา ยมพบาลอยู่ที่อำเภอศรีราชาอยู่ที่ บางพระนะครับซึ่งจะมีประเพณีแห่ จะมีประเพณีแห่นะครับ แห่ยมพบาลวันไหนผมจะไปดูนะครับ อันนี้ชุดอะไรอวกาศโอ้สวยมากเลยครับท่านดู ชุดอวกาศนี่จริงๆแล้วเซ็กซี่นะครับดูสิครับ เห็นไหมครับชุดอวกาศ สวยทีเดียวเลยนะครับ อันนี้มาถึงญี่ปุ่นแล้วศาลเจ้าชินโต ศรีราชา โอ้ย ดอกซากุระ ผมจะเดินตามให้ท่านดูนะครับ ญี่ปุ่นซึ่งผมกำลังจะไปอยู่พอดีเลย และนี่นะครับโอ้โหมีทั้งญี่ปุ่น นี่ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นที่ที่ศรีราชามีคนญี่ปุ่นเยอะนะครับ มี คนญี่ปุ่นอาศัยอยู่มากเลยทีเดียวนะครับ นี่คนญี่ปุ่นนะครับ ชุดกิโมโนใช่ไหมผมไม่รู้นะครับ ฉันดูนะครับตัวอะไรไม่รู้โอ้โหท้องป่องน่าดูเลย ท้องป่องเนี่ยนี่คือ เจ้าหน้าที่ ราชการก็มาถึงขบวนสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในขบวนแห่ในปีสองห้าหกหกนี้นะครับ